大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า เปิ้น เปิ้นอยู่ใน HSK4 เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า โง่ หรือ เขลา เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 他太笨了，什么都不会。他太笨了，什么都不会。เขาโง่มาก อะไรก็ทำไม่เป็น และตัวอย่างที่ 2 他很笨，学什么都很慢。他很笨，学什么都很慢。เขาโง่มาก เรียนอะไรก็ช้าไปหมด
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน